เคยสงสัยไหมว่า ประเทศไหนในโลกนี้ที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก จากข้อมูลล่าสุด โดยอิงจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย สุขภาพ รายได้ การศึกษาและความสมดุลของชีวิต ไปดูกันเลยว่ามีประเทศไหนติดอันดับบ้าง อันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์ ด้วยระบบการศึกษาที่ยอดเยี่ยมการคมนาคมสะดวกและวัฒนธรรมที่เปิดกว้าง ทำให้คนในประเทศนี้มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 9 ออสเตรีย ออสเตรียมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีเยี่ยม ค่ารักษาพยาบาลเข้าถึงง่ายและมีความปลอดภัยสูง ที่สำคัญคือทัศนียภาพอันสวยงามของเทือกเขาแอลป์ อันดับที่ 8 นิวซีแลนด์ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติบริสุทธิ์ ความเป็นมิตรของผู้คนและการ balance ชีวิตกับงานได้อย่างดีเยี่ยม อันดับที่ 7 เยอรมนี ด้วยเศรษฐกิจที่มั่นคง ระบบประกันสุขภาพแข็งแรงและโอกาสในการทำงานที่ดี ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่อยู่ในระดับสูงมาก อันดับที่ 6 ฟินแลนด์ ที่นี่ได้รับการยอมรับว่ามีระบบการศึกษาดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อีกทั้งยังมีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำและการสนับสนุนด้านสังคมที่แข็งแกร่ง อันดับที่ 5 สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศนี้ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูง ธรรมชาติสวยงาม ระบบสาธารณสุขดีเยี่ยมและคุณภาพชีวิตโดยรวมที่แทบจะไร้ที่ติ อันดับที่ 4 แคนาดา แคนาดาให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมสิ่งแวดล้อมและสุขภาพจิต อีกทั้งยังเปิดกว้างทางวัฒนธรรม ทำให้ผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างมีความสุข อันดับที่ 3 เดนมาร์ก หนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ด้วยสวัสดิการสังคมที่ดีเยี่ยม ความเท่าเทียมในสังคมและการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่คุณภาพสูง อันดับที่ 2 สวีเดน ด้วยระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมทุกด้าน คุณภาพการศึกษาสูงและสิ่งแวดล้อมที่สะอาด ทำให้สวีเดนเป็นหนึ่งในประเทศที่ผู้คนอยากย้ายมาอยู่มากที่สุด อันดับที่ 1 นอร์เวย์ นอร์เวย์ครองอันดับหนึ่งด้วยเหตุผลชัดเจน ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สวัสดิการครอบคลุม สุขภาพจิตที่ดีและธรรมชาติอันน่าทึ่ง ที่นี่คือจุดหมายปลายทางในฝันของใครหลายคน ทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก คุณคิดว่าประเทศไหนน่าอยู่ที่สุด หรือมีประเทศในฝันของคุณติดโผบ้างไหม